NETSAT วันละข้อวันนี้นะครับ สมรรถนะคณิตศาสตร์ปี สองห้าหกสาม ข้อที่ ยี่สิบแปด มีปากกาอยู่ สาม ชนิด ชนิด A ราคา สี่สิบสอง บาท ชนิด B ราคา ห้าสิบ บาท และชนิด C ราคา ห้าสิบหก บาท ถ้าซื้อปากกามาทั้ง สาม ชนิดเลยเนี่ย อย่างน้อยชนิดละ หนึ่ง ด้าม ใช้เงินไปทั้งสิ้น สี่ร้อยสี่สิบสี่ บาท ข้อใดถูกต้อง หลักการในการคิดข้อนี้เอา choice มาเช็ค choice ข้อที่ หนึ่ง จำนวนปากกา A เท่ากับปากกา B choice ข้อที่ สอง จำนวนปากกา B เท่ากับจำนวนปากกา C และ choice ข้อที่ สาม จำนวนปากกา A เท่ากับจำนวนปากกา C ปากกาชนิด A ปากกาชนิด B แล้วก็ปากกาชนิด C เงินที่จ่ายไปคือ สี่ร้อยสี่สิบสี่ บาท ถ้าเราซื้อมาอย่างละ หนึ่ง แท่ง A ก็คือ สี่สิบสอง B ก็คือ ห้าสิบ แล้วก็ C ก็คือ ห้าสิบหก ถ้านำมาบวกกันจะจ่ายเงินไปทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสี่สิบแปด บาท ยังไม่ถึงเป้าหมายก็คือ สี่ร้อยสี่สิบสี่ บาท ถ้าเราซื้ออย่างละ สอง แท่งล่ะ เราก็จะเอา สอง ไปคูณเข้ากับราคาของปากกาแต่ละชนิด สี่สิบสอง คูณ สอง จะได้ แปดสิบสี่ บวกกับ ห้าสิบ คูณ สอง ก็คือ หนึ่งร้อย บวกกับ ห้าสิบหก คูณ สอง ได้ หนึ่งร้อยสิบสอง จับบวกกันจะได้เป็น สองร้อยเก้าสิบหก บาท ยอดเงินตรงนี้ก็ยังไม่ถึง สี่ร้อยสี่สิบสี่ บาท แล้วถ้าเกิดว่าซื้อชนิดละ สาม แท่งล่ะ เราก็จะเอา สาม เนี่ยไปคูณกับราคาของปากกาแต่ละชนิด สี่สิบสอง คูณ สาม ก็จะได้เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบหก ห้าสิบ คูณ สาม ก็ได้เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ ห้าสิบหก คูณ สาม ก็ได้เป็น หนึ่งร้อยหกสิบแปด จับบวกกันจะได้เท่ากับ สี่ร้อยสี่สิบสี่ บาทนั่นเองนะครับ เห็นไหมว่ายอดตรงนี้ได้ สี่ร้อยสี่สิบสี่ บาทเหมือนกับในโจทย์ เราสามารถสรุปได้เลยว่า ซื้อปากกาชนิดละ สาม แท่งเท่ากันหมดครับ ข้อนี้ก็เลยตอบข้อที่ สี่ นั่นเองถูกทุกข้อ โอเคเนาะ ประมาณนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ